การกระทำมากกว่าคำพูด มายาเป็นคนใหม่ของเมือง พ่อของเธอเพิ่งย้ายงาน และทั้งครอบครัวต้องย้ายตามมาที่เมืองหลวง เธอตื่นเต้นเพราะหลายเหตุผล เมืองหลวงนั้นน่าตื่นเต้น มีคนอยู่มากมาย มีแต่โอกาสมากมาย เธอตื่นเต้นมากที่จะได้รู้จักกับเมืองใหม่ มีที่ไปเที่ยวดีๆตั้งหลายแห่ง และด้วยสถานที่ทั้งหมดนี้ เธอจะต้องปรับตัว แต่อะไรๆก็คงไม่เหมือนอย่างที่เห็น มีร้านอาหารร้านหนึ่งที่สะดุดตาเธอ มันดูเจ๋งมากจากด้านนอก และพนักงานก็เป็นมิตรมากเลยด้วย และแค่นั้นก็ยังไม่พอ ร้านอาหารนั้นเต็มไปด้วยคน ที่เอาแต่ถ่ายภาพอาหารลงโซเชียล เธอลองดูบ้าง เธอสั่งอาหาร ที่น่าสนใจที่สุดและตื่นเต้นที่สุด แต่ตอนที่มันมาถึง มันทั้งจืดชืด มันราวกับว่าทั้งร้านทำให้ร้านดูน่ากินเฉยๆ แต่อาหารก็เฉยๆมากกว่า มายาเซ็ง เฮ้ย ที่เมืองเก่าของเธอนั้น เธอรู้จักที่ที่จะไปกินที่อร่อยทั้งหมด ถ้าเธอมีเพื่อนคอยพาไปเที่ยวก็คงจะดีไม่น้อยเลย แต่ก็นั่นแหละ เธอไม่รู้จักใครเลยที่เมืองใหม่นี้ วันแรกของเธอในมัธยมปลาย เธอนั้นประหม่ามาก ถ้าเธอหาเพื่อนไม่ได้ล่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ดีเท่ากับเพื่อนเก่าของเธอล่ะ พ่อแม่ของเธอพยายามจะบอกเธอว่าเธอไม่เป็นไรแน่ๆเลย เพราะว่าเด็กๆเมืองหลวงนั้นก็น่าสนใจแล้วก็เป็นมิตรพอๆกับเด็กบ้านนอกเลย มันอาจจะน่ากลัวไปหน่อยในตอนแรก แต่ไม่นานเธอจะรู้สึกเหมือนอยู่บ้านอีกครั้ง เธอโล่งใจอยู่สักพักหนึ่ง ไม่นานหลังจากที่เธอเดิน ตามทางเดินที่โรงเรียน เธอรับไม่ได้ที่ทุกคนมองเธอตอนเธอเดินผ่าน ทุกคนที่นี่รู้จักกันอยู่แล้ว แล้วถ้าเธอเข้ากับเพื่อนไม่ได้ล่ะ เธอจะทำยังไง เธอพยายามจะบอกตัวเองว่าพ่อแม่สอนว่าอะไร ว่าตอนแรกมันจะน่ากลัว แต่มันก็ต้องใช้เวลา แล้วมันก็จะดีขึ้น แต่ว่าตอนนี้มายาจำไม่ได้เลยว่าครั้งก่อนเธอหาเพื่อนยังไง เธอเชื่อว่าเธอจะหาเพื่อนไม่ได้แน่ บทเรียนแรกนั้นก็น่าเรียนดี ชั้นเรียนของเธอสอนเรื่องการกระทำสำคัญกว่าคำพูด ไอเดียก็คือถ้าหากเราตัดสินคนที่ การกระทำมากกว่าคำพูดของพวกเขานั้น มันก็จะดีนะจ๊ะ เอาละการบ้านครูอยากจะให้ทุกคน ไปคิดถึงตัวอย่างของประโยคนี้ในชีวิตจริง มายาคิดแล้วก็มองว่ามันน่าสับสน คำพูดก็คือคำพูด การกระทำมันจะชัดเจนกว่าได้ยังไง ตอนมื้อเที่ยงเธอนั่งคนเดียวกินคนเดียว เธอหวังว่าจะมีเพื่อนคุยด้วย ไม่แน่เพื่อนๆอาจจะช่วยให้เธอเข้าใจเรื่องที่ครูสอนมากขึ้น ตอนจบวัน ก่อนเธอจะออกจากโรงเรียน มีหญิงคนหนึ่งเข้ามาหาเธอ เฮ้ยนี่ฉันซิลีน เธอเด็กใหม่ใช่ไหม มายาตกใจ ไม่มีใครคุยกับเธอมาก่อน ซิลีนผมสวย ใส่เสื้อสวยๆ เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่ร่าเริง รอยยิ้มของเธอนั้นมันต้อนรับเป็นมิตร ใช่ สวัสดี ฉันมายา ฉันเพิ่งเริ่มต้นวันนี้ มายาตอนนี้เหงาน้อยลงแล้ว โอ้นั่นเจ๋งเลย ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนใหม่นะ ซีลีนยิ้มอีกครั้งหนึ่ง งั้นมาเป็นเพื่อนกันมา มายารู้สึกตื่นเต้นมาก ซีลีนเป็นหนึ่งในเด็กที่โด่งดังที่สุดในโรงเรียน ซีลีนอยากจะเป็นเพื่อนกับเธอ โอ้แน่นอนสิ มายาพยายามจะทำตัวให้ดูเก๋ที่สุดต่อหน้าเธอ เจ๋งเลย งั้นเราก็มาเซลฟี่กันนะ เอามาฮะ มายาดีใจมาก เธอพยายามจะยิ้มให้กว้างที่สุด ซีลีนถ่ายรูปเซลฟี่แล้วโพสต์ลงโซเชียลทันที แล้วเธอจะเพิ่มเพื่อนฉันใช่ไหม ฮะ แน่นอน ตอนนี้เลยนะ งั้นเราเป็นเพื่อนกันแล้วอย่างทางการ เธอยิ้มให้มายาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะหันไปหาเพื่อนๆ มันแปลกมากที่มันเป็นการคุยกันแป๊บเดียว มายาก็ไม่สนใจอะไร แต่เธอก็อย่างน้อยหาเพื่อนได้คนหนึ่งก่อนที่จะออกจากตึกไป ไม่แน่การหาเพื่อนอาจจะไม่ยาก ตอนเธอกลับบ้าน มายาโดนอีกคนเข้ามาหา คนนี้ดูต่างไป เสื้อผ้าเรียบง่าย ผมยุ่งหน่อยๆ เธอดูประหม่า เฮ้ย นี่เธอใช่เด็กใหม่ใช่ไหม ใช่ไง ฉันมายา ฉันเพิ่งมาเรียนวันนี้น่ะ ฉันชื่อคิม ฉันเห็นเธอในชั้นเรียนเลขวันเนี้ย ฉันเดินด้วยได้หรือเปล่าล่ะ มายาไม่รู้ว่าจะมองคิมยังไง คิมพูดจาแปลกๆ แต่ว่าก็ดูเป็นคนดี ได้สิ มายารู้สึกดีที่มีเพื่อน ตอนเดินกลับบ้าน ทั้งสองคุยเรื่องโรงเรียนและนักเรียนต่างๆ พวกเขาคุยเรื่องตัวเมืองที่มายาเคยอยู่มาก่อน และยังคุยเรื่องเพื่อนเก่าๆ เมื่อไปถึงบ้านมายา มายารู้สึกสบายใจกับคิม และคิมก็ผ่อนคลายขึ้น เจอกันพรุ่งนี้นะ ได้เลย วันถัดมา มายารู้สึกดีมากขึ้นที่ได้มาเรียน เธอรู้จักคนบ้างแล้ว แล้วมั่นใจว่าเธอจะมีเพื่อนอีก ระหว่างชั้นเรียน เธอเห็นซีลีนที่ทางเดิน มายาโบกมือและซีลีนก็ตะโกน ไงเพื่อนใหม่ มายายิ้มแล้วทักทายกลับ เมื่อถึงมื้อเที่ยง ก็มีที่นั่งที่เดียวเหลือที่โต๊ะซีลีน มายาขอไปนั่งด้วย มันเป็นโอกาสเหมาะ ที่จะได้รู้จักเพื่อนของซีลีน แล้วก็อาจจะได้เป็นเพื่อนกันอีกด้วย เออ โทษทีเมีย ที่นั่งนี่มีคนจองแล้ว ที่มีเพื่อนอีกคนกำลังมาน่ะ งั้นเอาไว้คราวหน้านะ มายาเสียใจนิดหน่อย โอ้ โอเค ไม่เป็นไร ครั้งหน้าก็แล้วกันละนะ โอ้ ฉันชื่อมายานะ ไม่ใช่เมีย โอ้ โทษทีนะ มายา ครั้งหน้าฉันจะไม่ลืมเลย แล้วเจอกันใหม่ เธอพูดด้วยรอยยิ้ม อีกครั้งที่มายาตัวคนเดียว แต่อยู่ๆคิมก็มา ไงมายา ฉันคิมเอง เราเดินกลับบ้านด้วยกันเมื่อวาน มายาหัวเราะตัด ไม่ต้องห่วงคิม ฉันจำได้ ขอนั่งด้วยได้ไหม เธอพูด ได้สิ มายาตอบ ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งนะ มายากับคิมนั่งคุยกันตลอดมื้อเที่ยง ทั้งสองคุยกันเรื่องอาหารที่อร่อยที่สุดในโรงอาหาร มายาควรจะเลี่ยงอะไร อะไรที่อร่อยที่สุด เธอรู้สึกขอบคุณมากที่คิมมาบอกเคล็ดลับของที่นี่ ที่บ้านคืนนั้น มายากินมื้อค่ำกับพ่อแม่ พ่อแม่ถามว่ามีเพื่อนใหม่หรือยัง เธอเล่าให้ฟังถึงหญิงสองคนที่เธอรู้จัก เธอเล่าเรื่องซิลีน เล่าว่าเธอเรียกว่าเพื่อนรักแต่ลืมชื่อเธอ และไม่สนที่จะคุยกับเธอ แล้วก็เล่าเรื่องคิมที่ไม่เคยพูดอะไรว่าเป็นเพื่อนกัน แต่ดูสนใจในตัวมายาจริงๆ คำพูดน่ะมันไม่เท่าการกระทำหรอกนะมายา แม่เธอพูดหลังจากที่ได้ยิน ซีลีนอาจจะบอกว่าเป็นเพื่อนลูก แต่เธอทำตัวเป็นเพื่อนหรือเปล่า
ดูเป็นคนผิวเผินนะ เหมือนร้านอาหารนั้นที่ดูหรูหราแต่ว่ารสชาติห่วย
พ่อตอบ คิมอาจจะประหม่าแล้วก็ไม่กล้าเรียกลูกว่าเพื่อน แต่ดูการกระทำสิจ๊ะ เธอสนใจแล้วก็คิดดีมาก เธอดูอยากจะเป็นเพื่อนจริงๆนะ แม่พูดต่อ คืนนั้นมายาคิดอย่างระวังว่าพ่อแม่สอนว่าอะไร ไม่แน่การกระทำมันอาจจะสำคัญกว่าคำพูดจริงๆ เธอคิดว่าเธอจะลองทดสอบดู เช้าถัดมา มายาเข้าหาซิลีน เฮ้ซิลีน ฉันอยากจะรู้ว่าที่เมืองนี้มีร้านไหนอร่อยไหมอะมายาถาม ไงเพื่อน ซิลีนตอบ รู้เยอะเลย ทำไมอะเธอว่างไหมสุดสัปดาห์นี้ พาฉันไปร้านอาหารดีๆหน่อย โอ้โทษทีนะเมีย ฉันไม่ว่างเลย ฉันจะส่งรูปให้เธอก็แล้วกันนะ โอเคไหมล่ะ ฮะ โอ้ได้ไม่เป็นไร มายาตอบ ใช่ ฉันอยากจะฟังคำแนะนำของเธอนะ ซิลินเอาโทรศัพท์ออกมาแล้วส่งรูปร้านอาหารที่มายาเคยกินครั้งแรกตอนมาถึง ที่ดูดีจากข้างนอกแต่อาหารห่วยมาก เข้าใจได้ มายาคิดในใจ หลังจากนั้นเธอเข้าหาคิม แล้วถามคำถามเดียวกัน เฮ้คิม รู้จักร้านอาหารดีๆไหม คิมตาเป็นประกาย ฉันรู้จักร้านพิซซ่าที่ดีที่สุด มันเป็นร้านเก่าอยู่ในเมืองเก่าน่ะ ไม่มีใครรู้จักนะ มันดูซุ่มๆจากข้างนอก พนักงานก็ไม่ได้สุภาพมากนัก แต่การกินมันสำคัญที่สุด อาหารอร่อยเลอค่ามาก เสาร์นี้เนี่ยว่างไหมล่ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะพาเธอไปเลย มายายิ้ม การกระทำมันสำคัญกว่าคำพูดจริงๆ มายาคิด ซีลีนไม่ใช่เพื่อนแท้ เธออาจจะอยากจะได้ยอด follow มากขึ้นแค่นั้น แต่คิมสนใจในตัวมายาจริงๆ เธอตื่นเต้นที่จะรู้จักมายาและพาเที่ยวทั่วเมือง เธอไม่ต้องพูดด้วยซ้ำว่าเป็นเพื่อนรัก มายารู้จากการกระทำ เธอเข้าใจแล้วว่าการบ้านของเธอหมายความว่าอะไรกันแน่ฮึมวันเสาร์ มายาไปเจอกับคิมในเมือง ทั้งสองเดินเล่นตลอดวัน เห็นซีลีนกินข้าวที่ร้านอาหารแย่ๆนั่นด้วย คิมพามายาไปดูอาคารโปรด แล้วก็ไปที่เที่ยวได้สนุกที่สุด ไปร้านพิซซ่าโปรดของคิม และแน่นอนมันดูไม่ดี แต่มันเป็นพิซซ่าที่อร่อยที่สุดที่มายาเคยกินเลย เธอจะมีความสุขในเมืองใหม่ก็ได้นะ